ลือทุกๆคน อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ ทุก คนที่มาอยู่กับผมเนี่ย มีรายได้หลักแสนหลักล้านหลัก2 ล้าน3 ล้าน แต่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเยอะแยะเต็มไปหมด มีแม่บ้าน มาอยู่ที่นี่ปีกว่าได้ไป 2-3 ล้าน ขนาดแม่บ้าน นะ ยังประสบความสำเร็จนะเขาไม่ได้มีตังค์ แต่เขามีคุณสมบัติเดียว นะ เชื่อแล้วทำ เข้าใจไหมแค่นั้นเอง คุณจะเชื่อไม่ได้ จะไม่เชื่อก็ได้ อันนั้นมันสิทธิ์ของคุณนะแต่คนที่เขามาแล้วเขาประสบความสำเร็จเขาเชื่อ นะ เข้าใจไหมว่าเขาเชื่อแล้วเขาก็ทำ นะ ถ้าคุณเอาไปทำเนี่ยรอดแน่นอน อ่ะทีนี้ ต่อ นะ วิธีที่จะแก้ปัญหาทุกท่าน ผมก็ได้สร้างขึ้นมาแล้ว ก็คือ droprich นะ มีคนมีรายได้ตั้งแต่หลัก หมื่นหลัก 20,000 50,000หลักแสนต่อเดือนนะผมกล้าพูดได้เลยว่า droprich เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และจะเปลี่ยนชีวิตทุกๆท่านไปตลอดกาล ถ้าคุณ ตั้งใจศึกษาและเรียนรู้มัน นะมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่ท่านมีแต่มันเกี่ยวกับว่าท่านเนี่ย เข้าใจและศึกษามันอย่างจริงจังไหม นะผมไม่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการที่คุณจะมีรายได้หลักแสน ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าคุณไม่มีทั้งประสบการณ์ไม่มีทั้งความรู้ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ การที่จะไปสร้างหลักแสนมันสร้างยาก นะกว่าผมจะสร้างหลักแสนได้ผมใช้เวลา3 ปี ไม่มีคนสอน ไม่มีคนสนับสนุนไม่มีคนเทรน นะมันยาก นะแต่เนี้ยนะ ผมได้สร้างเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาเอาประสบการณ์เอาทักษะต่างๆนะ มาสร้างเป็น droprich ขึ้นมาเพื่อที่จะมอบโอกาสนั้นให้กับทุกๆท่าน ที่สามารถทำ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกๆท่านได้ droprich เป็นเครื่องมือ ผลิตเงินชั้นดี นะลงทุนไป100 กว่าล้าน ผมจะเปิด โอ้ยเนาะไม่อยากเปิดแก้ว อ่ะ แก้ว อ่ะมาเข้าไปตรงนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่5ใช่ปะ จิ้มเข้าไปนะ เยอะไหม ถามทุกท่านจากใจ รายได้5วัน ของคนที่ผมปั้นมา พี่นกเป็นหนี้400,000มีลูก1คน ทำธุรกิจทำอะไรมาเยอะแยะมากมายมาเจอที่นี่มีหนี้400,000มาอยู่กับผม2ปีได้ไป14ล้าน น้องฝน กำลังจะฆ่าตัวตายบริษัททามิเลนน้องฝนเนี่ย เป็นแม่บ้านมีลูก3กำลังจะฆ่าตัวตายผัวติดการพนัน มาอยู่ที่นี่2ปีได้ไป3ล้าน เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก น้องโบ ได้ไปเกือบ4ล้านนะถูกปะ3ล้าน4ล้านเนี่ยน้องโบ นะเป็นแม่บ้านเหมือนกันน้องแบงค์ได้ไป2ล้าน เนี่ย ทุกคนมาวันแรกทุกคนไม่ได้มีทุกคนมาตัวเปล่าแต่ทุกคนทุกวันนี้มีบริษัทเป็นของตัวเอง เยอะไหมรายได้อันนี้รายได้5วัน รายได้5วันถ้าคุณอยากจะดูรายได้รวมของเพื่อนๆเข้าไปตรงนี้ นะแล้วจ่ายไปแล้ว400กว่าล้านบาทค่าการตลาดเข้าไปตรงนี้ ภาพรวมธุรกิจ นี่นะ ถ้าอยากจะดูรายได้เพื่อนๆนะเข้าไปตรงนี้ ภาพรวมธุรกิจ นี่คือรายได้เพื่อนๆน้องทิพย์30พี่นก14น้องแต้ม6ล้านปากหวาน6ล้านโรดาลิส4ล้าน7นะลาลิสา4ล้าน AW 4ล้านทามิเลเนี่ยรายได้ของเพื่อนๆเข้าไปดูเลย เนี่ยหลักล้าน อ่ะ จบแล้วนะ